อะไรนะ นี่ไม่ใช่ที่ของฉันเหรอสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรถ อี วี กันนะคะปั๊บขอปิดก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะณ Impact Challenger เมืองทองธานี นอกจากจะมีรถยนต์ รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รวมไปถึงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องต่างๆ แล้วค่ะ โซนของ Motorsport นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณของ Challenger สาม ตรงนี้เนี่ย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่กับผู้ที่ดูแลในโซนของ Motorsport ซึ่งปีนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขอต้อนรับคุณเคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจูนสวัสดีครับ
คุณเคนหนู
ครับ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกเลยที่ว่ากว่าที่จะมีงาน
ครับ งอนครับ
จัดโชว์รถกันมา
ครับผม
รอคอยงาน Motor Expo เลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนว่าจะชวดไปหลายงานเหมือนกัน
ครับผม
มาที่งาน Motor Expo ทั้งทีนะคะ คุณเคนเลยจัดเต็มเลยปีนี้ มีรถต่างๆมามากมาย แต่สิ่งสำคัญเลยที่คุณเคนภูมิใจนำเสนอเลยก็คือนี่เลย ในโซนของรถแต่งที่เป็นแบบ อี วี นะคุณผู้ชมตอนนี้ อีวีกำลังมาแรง
ใช่ครับ ครับผม
คุณเคนเมื่อสักครู่นี้จูนรู้สึกว่าคันนี้อาจจะไม่เหมาะกับจูนในวันนี้
ก็ก็เหมาะนะครับ สิบสามล้านแล้วก็เป็น
เหมาะจริงๆแล้วก็เหมาะนะคะ
อีวี ด้วย Roadster เป็นพิเศษ
ใช่แต่มันดูธรรมดาไป
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นค่ะคันนี้เหมาะกระทัดรัดกับจูนในวันนี้เลย
ครับผม
คุณเคนจะพาจูนไปดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเดี๋ยว
ก็คือ
เดี๋ยวเรามาเจอรถไฟฟ้าฝีมือคนไทยนะครับ
อ่า
ชื่ออะตอม
อะตอมนะคะ
นะครับซึ่งเป็นรถสำล้อ แต่ไม่ใช่สำล้อปกติ เป็นสำล้อ อี วี ที่ไฮเทคมากนะครับ
ค่ะ
ชิ้นส่วนเนี่ย คนที่ออกแบบนะครับ ชื่อคุณหนุ่มนะครับ
อืม
ผู้มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบการตกแต่งรถ
ค่ะ
และใช้วัสดุชิ้นส่วนที่เป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์แบบพิเศษ หรือแม้แต่เป็น
อืม
dry carbon
ค่ะ
การดีไซน์น่ารักนะครับ แล้วก็ทุกฟังก์ชัน ลองดูดิครับว่าน้องจูนนั่งแล้วจะเหมาะสมกับเบาะเบาะ
ใช่ ก็เพราะว่าวันนี้จูนน่ารักไงคะวันนี้ไม่ได้สวยหรูก็เลยไม่เหมาะคันนั้น
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวขอมานั่งหน่อยนะคะรถไฟฟ้า อี วี ปั๊บอึ๊บอือหือคุณเคนขาจูนอยากบิดออกไปข้างนอกเลย
โอ้
นี่ลักษณะการทำงานแล้วก็อะไรต่างๆนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เป็นคีย์การ์ดก็เป็นแบบการ์ดนะครับ แล้วก็
ค่ะ ใช้การ์ดแตะตรงนี้นะ
ใช้การ์ดแตะแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นตัวโชว์นะครับ
ค่ะ
แต่แต่ตัวจริงก็อยู่อยู่ในบูธได้นะครับ แต่เนื่องจากมาในคอนเซปต์ที่ใกล้เคียงกับ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด Roadster นะครับ
อ่า
แล้วก็คันนี้นะครับ คนถามราคาเยอะมาก
อืม
เพราะเด่นที่สุดในในโซนว่าตำแหน่ง
ใช่เพราะว่าสีเขาว่าสีเขาแบบเป็นมาตรฐานเรียบๆดำๆ
ครับ ครับ
แล้วมันก็เหมาะกับกับทุกคนนะคะ
ครับ
แล้วยิ่งจูนชอบมากเลยตรงลายตรงนี้ที่คุณเคยบอ กว่า
dry carbon ครับ
สร้างขึ้นมาเป็นลายที่แบบใหม่
ครับผม
จะไม่แบบจำเจอีกต่อไปแล้วสวยดีนะคะเนี่ย
ครับ ครับผม
วัสดุดูพรีเมียมมากๆเลย
และที่สำคัญนะครับ คุณจูนลองดูดิครับ headroom เป็นไงบ้างครับ
อ่า จะบอกเลยว่ารถไฟฟ้าคันนี้เนาะ
ครับ
headroom เนี่ยเขาสูงมาก จูนเป็นคนที่ชอบเวลาจะนั่งรถหรือ review รถนะคะ จะชอบรถที่มี headroom สูง
อือฮึ
เพราะว่าเป็นคนชอบขี้เมา
ครับ <laughs>
ไม่ใช่ขี้เมาแบบนั้นขี้เมารถเนี่ย
ครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยถือว่าโอเค headroom โอเคเลยสำหรับจูนถือว่าผ่านนะคะ
ครับ ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะ
ครับผม
โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่า มาที่ด้านหลังนะคะ
ครับ มีสปอยเลอร์ด้วยนะโอ้ <laughs> ใช่
เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับรถคันนี้แบบซิ่งไปได้เต็มเต็มแรงเลย
ครับผม
อันนี้นี่คือแบบความเร็วเท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณได้ถึงหกสิบครับ
อืมได้อยู่ได้อยู
แล้วก็ชาร์จไฟเป็นแบตแบบลิเธียม
่ ใช้เสียงเอาแม่นแม่นแม่นแล้วค่อยไปนะคะ
ครับ ช่วงล่างนี่ไม่ธรรมดานะครับช่วงล่างที่รถแข่งเขาใช้กัน
ยังไงบ้างคะ
เรียกระบบ
อืม
four link ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ซ่อนอยู่ข้างใน
อ
ส่วนื
ม
เราพัฒนานะครับ เนี่ยตามสถาบันอันนี้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเป็นการร่วมมือกันนะคะให้ได้แบบรถเป็น
ร่วมมือกันนะครับ
อี วี คันนี้คืออะตอมนั่นเอง
ครับ อะตอมนะครับ
คือปีนี้เนี่ยคือมาจัดแสดงที่งาน Motor Expo เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกและและได้รับความสนใจอย่างมากตลอด สิบ วันที่ผ่านมา
อืมค่ะ
นะครับ
แหมก็ไม่ได้ก็ดูสิรูปทรง
โอ้โหผม
น่าน่าน่าขับ
ครับ
น่าใช้มาก
ผมลองใช้แล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็
คุณตอบถามก่อนคุณเคนใช้ไปตอนนั้นขับไปทดลองที่ไหนคะ
ในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
พอดีวันนั้นเขามีการถ่ายถ่ายถ่ายงานโดยดีเจเพชรจ้าด้วยนะครับ
อืม
เพชรจ้านะครับ ก็เอามาลองกันดู
ค่ะ
เขาก็ happy นะครับอ่าก็ถือว่า happy
อ่าเดี๋ยวต่อไปคุณเพชรชาก็จะเป็นลูกค้ารายต่อไปใช่ไหมคะ
เออเซ็นสัญญาไปแล้วเรียบร้อย
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วอ้าเอาซิเอาซิ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ
นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยมีรุ่นอื่นอีกใช่ไหมคะ ที่เป็นแบบ อี วี ที่อยากให้ดูเลย
ครับ อี วี ของเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปพบกับ อี วี เนี่ย คันนี้นะครับ มันสามารถแปลงไปได้หลาย option นะครับหลายแบบ
เหรอคะยังไงบ้าง
มันก็สามารถเอาไปใช้สำหรับแบบรถ food truck ก็ได้ ขนของก็ได้
เหรอคะเนี่ย
เพราะเนื่องจากว่าคันนี้ได้รับการส่งเสริมจากกระทรวงนะครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งมันเป็นการดีไซน์ซึ่งซึ่งยอดเยี่ยมแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของคนไทยทำโดยคนไทยเพื่อคนไทยครับ
อืม เดี๋ยวต่อไปคุณเคนอาจจะออกแบบนะคะ รถอะตอม อี วี ที่เป็นแบบว่า food truck เป็นยังไงนะ
อ๋อ อ่าใช่ครับ ส่วน
ค่ะ
ของอะตอมของเขาเนี่ยมีหลายแบบแล้วนะครับ
ค่ะ
สามารถแต่งเป็นเหมือนรถแข่งได้เลยมีเดี๋ยวเขาจะผลิตเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันออกมา
อ่า เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะคอยได้เห็นกันในอนาคต
ได้เห็นกันในอนาคตแน่นอนครับ
แน่นอนเพราะว่าทำออกมาเป็นรูปลักษณ์ขนาดนี้คนสนใจขนาดนี้แล้วแถมมีคนจองแล้วด้วยเนี่ยแน่นอนว่าไม่หยุดพัฒนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
อ้าวคันต่อไปเป็นคันไหนคะที่คุณเคนแบบอยากจะนำเสนอมากๆเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบนซ์นะครับ
ค่ะ
ที่
โอ้ย สวยงาม
แต่งสไตล์ Stance นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นิ่มสวย
อืม
แล้วก็เตี้ยที่สุด
ค่ะ
ที่จะนุ่มนวลที่สุดได้
อยากให้คุณอยากจูนอยากให้คุณเคนแนะนำหน่อยสำหรับคนที่แบบแต่งแบบโหลดเตี้ยแบบเนี้ย
ครับอันนี้
วิธีการขับขับยังไง <laughs> ให้แบบว่าปลอดภัยที่สุด
โดยปกติเขาจะเป็นระบบถุงลมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถุงลมเนี่ยเขาจะเซตเอาไว้สำหรับ แต่ละถนน ที่เราเห็นมันเตี้ยเนี่ย เวลามันไปจอดเนี่ย
ค่ะ
ความสุขของคน มีรถแบบนี้คือการจอด
ใช
แล้วก็ใช้งานก็ใช้งานได้
่
ปกติ เนื่องจากว่าเวลาเป็นระบบถุงลมปุ๊บ
ค่ะ
ใช้งานปุ๊บก็จะสามารถตั้งระดับได้
อ่ามันจะ ขึ้นมาได
นะครับมุมล้ออะไรก็เซตไว้อย่างดี
้
บวกกับรถคันนี้มีชุดแต่งครบแล้ว
สวยงามเหมาะสมที่สุด
นะครับ นะครับโดดเด่นนะครับ สำนัก K-Stand เนี่ยช็อปเป็นคนทำนะครับ
ค่ะ
ล้อเนี่ยเป็น custom
อืม
ของ W Work นะครับมัน
ค่ะ
มันลงตัวครับ
สวยงามเหมาะมาก
ครับ ทุกชิ้นนะครับ
ค่ะ เงาวับเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ สร้างความโดดเด่นให้กับบูธเราเป็นอย่างยิ่ง
จริงค่ะ <laughs>
คิดว่าจากประสบการณ์ผมว่าคันนี้เป็นคันเดียวในโลกตอนนี้
อ๋อค่ะ
นะครับยิ่งกระแส Ralliart มาแรงนะ
อ่า ตอนนี้ปีนี้
Mitsubishi ครับ
กระฉ่อนมาก
Evolution
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยนำ Evolution Van ต่อพ่วง
ว้าว โอ้โห
แวนอีก
มีมีพ่วงด้วยนะคะคุณผู้ชมเหมือนจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะเนี่ย
ครับอาจจะ ใช่ครับ ใช้งานได้จริงนะคุณจูน
เหรอคะเนี่ย
ครับผม
เวลาขับนี่เราขับเหมือนแบบต้องต้องคอยดูหลังด้วยใช่ไหม
ครับวิธีวิธีต่อพ่วงของเขาก็เป็นวิธีแบบปกติ
ค่ะ
นะครับ ที่มีล็อก safety ทุกอย่าง
แหม
แล้วความเป็น Evolution Van ก็หายากอยู่แล้ว
แล้วด้านในเนี่ยคือนั่งได้ปกติใช่ไหมคะ
ใช้งานได้จริงครับน้องจูนลองสัมผัสได้เลยครับ นี่ครับ เปิดประตูได้
โอ้
ครับผม มีอุปกรณ์อะไรใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ
นี่
ของจริงครับ
อยากไปลองบนถนนว่าเวลานั่งที่เป็นพ่วงนั้นมันรู้สึกรู้สึกยังไง
เขา เขาดังในโซเชียลอยู่แล้วคันนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ
ค่ะ เออ ดีดีดี
นะครับ
เขาก็เข้าใจคิดนะคะคุณเคน โอ้โหเดิมๆ
นี้ ครับผม
ให้ความแบบคลาสสิกมาก
คันนี้ก็ ก็มี option ครบทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ทั้งความปลอดภัยความแรงแล้วก็ใช้งานได้จริง
อันนี้เจ้าของนี่คือเขา
เขาตั้งใจเลยครับ
ได้แบบ ใช่ไหมอืม
ครับเป็นแท้นะครับ เพียงแค่ว่าชิ้นส่วนหลังเขาเป็นแท้
ใช
แล้วเขาอยาก
่
ให้มันแวนแล้วก็เป็นแวนจริงๆไม่มีครับ
แวนในลักษณะแบบนี้นะคะไม่เหมือนใครเลยเป็นแบบแปลกที่สุดในงาน Motor Expo ในโซนของ Motorsport นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อือฮึ
เท่านั้นยังไม่หมดนะใช่ไหมคะ
นั่น จ้ะ ยังมีอีก
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
นะครับป่ะ
เดี๋ยวเราตามคุณเคนไปนะคะ
นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแบบว่า
เรา
เอ๊ะสนใจรถรุ่นนี้ แต่ไม่มีใครแบบบอกเลยถามคุณเคนได้ไหมคะ
ได้ครับผม ได้เลยครับ
คุณเคนน่ารักเสมอค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูอยู่ดูเราอยู่ทางบ้านนะคะก็มาเที่ยวชมงานกันเถอะงานมีจนถึงวันที่
<chuckles> ครับผม นะครับ
สิบสอง ธันวาคมเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ใกล้จะหมดงานแล้วแหละ
เนี่ยผมเลยยังติดใจ อี วี คันน้อยของเราอยู่
ใช
ก็เลย่พามาดูอีกนิดนึงนะครับ ขออนุญาตคุณน้องจุนด้วยว่า
ได้เลยต้องสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะฝีมือคนไทย
ใช่ครับว่า เนี่ยฝีมือคนไทยเนี่ย แล้ววันนี้เรามาดูช่วงล่างที่ผมบอกนะครับ
ว้าว นี่
เทคโนโลยีนะครับ ที่เขาเรียกว่า โฟลิง นะครับ
ค่ะ
รองรับแล้วก็ทำให้เกาะถนนนะครับ สามารถ adapt แก้ไขดัดแปลงให้เป็นรถแบบแบบไหนก็ได้นะครับ
อืม
นะครับ ดูได้
จะเป็นเพื่อประกอบธุรกิจหรือเพื่อการใช้สอยในครัวเรือนก็ได้
เพื่อประกอบธุรกิจ ใช่ครับ มีหลาย option มากครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่ตัวที่เป็นแบบ
ตัวนี้ก็ออกสดใสขึ้นมาหน่อยอ่า
สดใสขึ้นมาหน่อยนะครับ
สีฟ้าตัดกับสีส้มเป็นแบบ two-tone นะคะ คันนี้
ใช่ครับ คัน
อะตอม
สีเนี่ยจะเหมือนกับรถหรูๆแพงๆนะครับ
ค่ะ
ไปพวก Aventador หรือ Porsche ให่ม่ๆนะครับ
ใช่ใช ที่เขาแบบโดดเด่นในเรื่องของสีเนาะก็เอามาดัดดัดแปลงเป็นแบบอะตอมในรูปแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับผม
อุ้ยคุณเคนสวยงามขนาดนี้มาให้ดูฝีมือของคนไทยแบบนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยคนไทยด้วยไหมคะ
ครับ ราคาก็เพื่อคนไทยนะครับ
ค่ะ
กล้องลองเชิญดูได้นะครับ หรือการตกแต่งพิเศษแบบไหนมีดีไซน์เข้าไปเช็คในเว็บไซต์หรือ Facebook ของเขาได้นะค่รับ
ใช ก็มาที่งาน Motor Expo ค่ะ มาโซนของ
ครับ
Motorsport อยู่บริเวณ Challenger สาม แล้วก็เนี่ย
ครับ
มาเจอเจ้าอะตอมกันได้นะคะ แล้วก็เราก็สแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ดูได้ว่ารายละเอียดของตัวรถนี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ราคาในจูนบอกเลยนะ
แล้วครับ ครับ
เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนมากเลยนะให้จูนพูดดีไหมคะ
ครับ
หรือว่าคุณผู้ชมจะดูเอง
<laughs> แล้วก็
<laughs> บอกเลยว่าน่าสนใจมากค่ะ
ในโซนนะครับ จัดเต็มจริงๆนะครับ เพื่อตามคอนเซปต์ของคุณพ่อขวัญชัยนะครับ
ค่ะ
สุขสันต์คนรักยานยนต์ มีรถ
ใช่แล้ว
แต่ง รถซิ่ง รถแข่งถึง แปดสิบ คัน
ใช่ค่ะ
ในโซนของเราให้เลือกหลากหลายสไตล์
อ่า ใช
นะครับไม่ว่าเป็น
่
Honda Mugen Mitsubishi Evolution รถแข่งประเภทรถปิกอัพนะครับ แล้วก็รถแข่งที่เป็น Endurance ประเภทต่างๆวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากน้องจูนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้มาให้ชมสิ่งเด็ดๆ เป็นส่วนเล็กน้อยนะครับ ที่น้องจูนนำเสนอที่มีความแตกต่างกับคนอื่นนำเสนอ
ค่ะใช่แล้ว
<laughs>
สวยงามจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหลังกล้องเนี่ยบอกเลยว่าเดินกันไม่ครบหมดเวลาก่อนนะคะแต่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูมากๆเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าบอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าคุณเคนจัดเต็มมากๆ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ในมุมของอันนี้คือเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะ ก็แล้วก็ให้มันแบบอยู่ในกระแสก็คือเป็นแบบ
ครับ
อี วีนั่นเอง
ครับครับ
แต่คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีอะตอมไว้ในครอบครองเนี่ยมาจับมาจองกันได้นะคะ
ครอบครอง ครับ
ที่บริเวณของ Challenger สาม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอะตอมเนี่ยก็ถูกจัดเป็นรถยนต์ใหม่เหมือนกัน
น้ำมันใช่ครับ
และเข้าไปอยู่ในรายการของโปรโมชั่นซื้อรถชิงรถในงาน
รถชิงรถ
Motor Expo ปีนี้ชิงอะไรเอ่ย Hyundai Ioniq Electric มูลค่าประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทแน่
ครับผม
คุณผู้ชมคิดดูนะ ซื้อรถราคาแค่เนี้ย เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ครับ
แต่คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับฮุนไดอ่ะเอาเอาเป็น
ครับ
อี วี ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะคะ มาจองได้ที่
ครับ
ในในโซนของ Motorsport นะคะ มาดูกับอะตอมคันจริงๆได้ ลองมานั่งลองมาสัมผัสดู แล้วเราเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถฮุนไดกลับบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ
ถูกต้องครับผม
สุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้คุณเคนนะคะ ช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึง
อ๋อ ก็ฝากโซนมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ว่าเรามีรถให้ท่านมาถ่ายรูปมา
ค่ะ
ใกล้ชิด
ใช
มาสัมผัสนะครับ
่
ว่าฝีมือคนไทยเนี่ยแต่งรถเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รถสวยๆ รถยุค เก้าสิบ ที่ตอนนี้ราคาแพงมาก
ไปไปสุดเพดานแล้วค่ะ
ไปไปสุดเพดานแล้วนะครับ ก็เราตั้งใจจัดเต็มมาให้เพื่อทุกคนได้มาชมงานเราเพิ่มอรรถรสของความสุขของตัวเองให้เต็มที่สมกับคอนเซปต์ของคุณพ่อนะครับ ก็คือสุขสันต์คนรักยานยนต์นะครับน้องจูน
ใช่แล้วค่ะ time to enjoy นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ จอย ครับผม
เดี๋ยวจูนขอลาคุณเคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันเนาะอ่าค่ะขอบคุณค่ะคุณเคนค่ะ
ครับ ยินดีครับผม ครับสวัสดีครับน้องจูนครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ